พี่ไอกี่บาทนะอันนี้กี่บาท
เอาไงดีวะ
10,000 กว่าบาทค่ะ
นี่สินะเต้นน่ารักเคยพูดไปแล้วของหายได้คืน เหตุเกิดจาก Human Ring ตกลงไปใต้รถนะคะ ใต้เบาะแม่ตกปกติค่ะตกเข้าไปใต้นี้เลยค่ะทุกคน
แล้วมันหล่นลงไปในจุดที่แบบเราไม่สามารถเอาออกมาได้ด้วยอะ
นี่สินะเต้นน่ารักเคยพูดไปแล้วของหายได้คืน มือพี่ไอเล็กสุดแล้วก็เข้าไม่ได้
ถ้าเป็นแหวนวงนี้หลุดลงไปอะคือยอมทิ้งเลยอะแต่พอเป็น Ultra Human Ring อะไม่ได้เลยอะ
พี่ไอกี่บาทนะอันนี้กี่บาท
เอาไงดีวะ
10,000 กว่าบาทค่ะเธอแล้วตอนนี้มือเธอเอาออกมาได้ไหมอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ว้ายว้ายยังไงคะ
จริงปะเนี่ย
แป๊บนึงมันอยู่ที่ปลายนิ้ว
ไหนคะ อย่าอุปทานหมู่อย่าอุปทานหมู่
จริงไม่ได้แรงตอนนี้มันคล้องอยู่ปลายนิ้วอุ้ยมันมาแล้วจริง
อุป เฮ้ยไหนคะไหนคะอยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้ว
ว้ายยังไงคะว้าย อุ้ยอุ้ยแล้วมือนิ้วกลางด้วย
ถูกนิ้ว
อย่าหล่นอีกนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
เธอดูเล็บเขาสิเท่านั้นเขายังเข้าไม่ได้เลยเล็บเขานิ้วเขาเท่านั้นน่ะ
แล้วมันหลวมมามันหลุดจากมือ
เอาเช็ดมือนั่น
นะคนละไซส์ตอนแรกปวดหัวนะหายปวดหัวเลยนะ